ทำได้ยังไงเชื่อมเข้ามุมเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เท่ากันทุกด้าน โดยที่เราไม่ต้องใช้ฉากจับหรือว่า แม่เหล็กจับฉากจับนะครับ สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำวิธีการเข้ามุมเหล็กนะครับ ให้ได้ฉากเท่ากัน เก้าสิบ องศาทุกมุมเลยนะครับ โดยที่เรา ไม่ใช้ฉากนะครับ หรือว่า แม่เหล็กจับฉากตัวนี้นะครับผมในกรณีที่เราอยู่หน้างานที่เราไม่มีฉากหรือแม่เหล็กจับฉากนะครับ เราก็สามารถเข้ามุมเหล็กกล่องหรือเหล็กฉากตัวนี้นะครับ ให้ ได้เท่ากันทุกมุมได้แบบง่ายๆนะครับผม วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับ เราใช้ตลับเมตรตัวนี้ครับ ตัวเดียวนะครับทำการ วัดมุมนะครับผมให้เราทำการเรียงเหล็กนะครับ ให้เข้า มุม สี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ ตลับเมตรนะครับ วัดหัว มุมโน้นนะครับ มาหัวมุมนี้นะครับ ก็วัดเป็นมุมทะแยงแบบนี้นะครับ เราวัดมาก่อนนะครับ ได้ จัด เหล็กนะครับให้ได้ มุมก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดก่อนนะครับ ให้ได้มุม พอดีแบบนี้ เอาใหม่ครับ วัดจากมุมนู้นมามุมนี้นะครับ ได้ ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดมุมนี้นะครับ มุมนี้มามุมนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ อ่ะเนี่ยนะครับ ได้ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยื่นออกมาแบบนี้ อ่า มี มุมหนึ่งนะครับ ยื่นออกมาแบบนี้ มุมนี้นะครับได้ห้าสิบแปดนะครับ มุมนี้มันจะเหลือ ห้าสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมไปเนี่ยไม่ได้ฉากแน่นอนนะครับผม ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราวัดจากหัวเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ ทำให้มันเท่ากันทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ให้ได้ ห้าสิบเจ็ดเซน ทั้งสองด้านแบบนี้ นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ เชื่อมล็อกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมล็อกชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาจับฉากดูนะครับ ว่าจะได้ฉากจริงหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยนะครับผมเชื่อมล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับได้ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ห้าสิบเจ็ดเซนเท่ากันทั้งสองด้านนะครับลอง นำฉากลงเข้าไปวัดนะครับ เนี่ยนะครับ จะได้ ฉากเก้าสิบองศานะครับพอดีเลยนะครับ ลองแม่เหล็กจับฉากมุมนี้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ จะได้เก้าสิบองศาเป๊ะเลยนะครับผม เนี่ยนะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับการเชื่อม เหล็กเข้ามุมให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันทุกด้านแบบนี้นะครับผมไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับก็ทำแบบนี้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้ตลับเมตรตัวเดียวเราก็สามารถทำได้แล้วครับเราไม่ต้องมีฉากหรือว่าแม่เหล็กจับฉากตัวนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ